ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนในป .6 นะคะ ในปีการศึกษาเนี้ย จะต้องได้สอบ ด้วยนะคะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเราก็ต้องมีการฝึกนะคะฝึกการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการเพื่อให้เราเนี่ยได้มีความรู้และก็สามารถนะคะนำไปใช้ในชีวิตแล้วก็มีประสบการณ์ และเขียนได้อย่างคล่องแคล่วนะคะเมื่อถึงวันนี้นะคะก่อนที่เราจะเรียนเรื่องการเขียนเรื่อง กันนะคะครูก็จะเตรียมความพร้อมให้เรียน เกิดความกระตือรือร้นในการเรียนนะคะ เราจะ บริหารสมองนะคะอุ่นเครื่องกันด้วยการ ร้องเพลงประกอบท่านะคะหนึ่งสองสาม ประมาณนี้นะคะ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกัน เยี่ยมเลย เราก็จะมาดูว่าการเขียนเรื่องจากภาพนั้นนะคะ นักเรียนลองดูภาพที่คุณครูนำมาให้วันนี้นะคะ มีใครอีก กลุ่มคนนี้นักเรียนคิดว่าเป็นอาสาสมัครเขาทำอะไรคะ เก็บขยะ เก็บขยะทำไมถึงเก็บขยะ นะ ทำไมนะคะ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมหนูค่ะ นอกจากเก็บขยะเนี่ยนะคะนักเรียนคิดว่า เราควรจะมีคำสำคัญอะไรเวลาการเขียนเรื่องจากภาพนั้นสิ่งสำคัญเลยเราต้องมองภาพมองรายละเอียดของภาพว่า ตรงนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน นะคะแล้วในคนในภาพนะคะมีใครบ้างเขาทำอะไร แล้ว ทำไปทำไมและคิดว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ เกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วปัจจุบันนี้มันเป็นยังไง ขณะที่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะเขาช่วยกันยังไงแล้วถ้าเขาช่วยกันณตอนนี้ ต่อไปจะเป็นยังไง นักเรียนคิดว่า ควรจะมีคำสำคัญในภาพมีคำว่าอะไอะไรบ้าง คำว่าอะไรบ้างคะ คิดว่ายังไง การพิชา ลองคิดคำสำคัญมาหนึ่งคำสิควรจะมีคำว่าอะไรบ้างเพื่อที่จะเอาคำสำคัญนี้ไปสู่การเขียนของเรานั่นเองนะคะ การพิชาคิดมาหนึ่งคำถ้าดูภาพแล้ว เห็นภาพอะไร ช่วยเก็บขยะนะคะเราอาจจะช่วยเก็บขยะเก็บขยะแล้วมีอะไรอีก สมมุตินะคะช่วยเก็บขยะ ทำอะไรอีก นะ สุภาพสอน ช่วยเก็บขยะทำไมเขาถึงต้องช่วยกันเก็บขยะ นักเรียนคิดว่า ควรจะ ช่วยกันเก็บขยะเพราะอะไร เพราะสกปรกนะคะทำไมสกปรก สกปรกเพราะอะไรคะ มีคนทิ้งค่ะ ทิ้งขยะเราก็คิดคำสำคัญค่ะทิ้งขยะแล้วเป็นยังไง เป็นยังไงคะ ในเมื่อตอนนี้นะคะ มีคนทิ้งขยะเกิดความ สกปรกนะคะแล้วก็เราก็มาช่วยกันเก็บขยะใช่ไหมเก็บแล้วนักเรียนคิดว่าคนกลุ่มนี้เขามีจิตใจเป็นยังไง นะ เป็นยังไงคะ จิตอาสาเราก็เขียนคำลงไปนะคะอาจจะเป็นมีจิตอาสา จิตอาสาแล้วเป็นไงอีก ถ้าเขาช่วยกันตอนนี้เขาบำเพ็ญประโยชน์ไหมคะ เพื่อส่วนรวมไหม ถ้าทุกคนช่วยกันแบบนี้ โลกของเราจะเป็นยังไง สะอาด ลดโลกร้อนมีอะไรอีก เป็นไงคะ ระบบนิเวศสมดุลไหมสมดุลไหม สมดุลแล้วก็ ทีนี้นี่ก็คือเราจะเอาคำสำคัญที่เราคิดได้จากภาพนี่แหละไปสู่การเขียนเรื่องซึ่งการเขียนเรื่องเราก็ต้องเขียนด้วยภาษาที่กระทัดรัดชัดเจนและก็สละสลวยนะคะว่ามันมีอะไรบ้างใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรแล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้นแล้วทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นนะคะก่อนที่เขาจะมาทำตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นยังไงก็คือย้อนอดีตใช่ไหมคะปัจจุบันและก็อนาคตนั่นเองนะคะทีนี้ก่อนที่ครูจะให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ นะคะ เป็นกลุ่ม เราก็มาดูเทคนิคการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการกันก่อนนะคะ การเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ซึ่งมีเทคนิคนะคะ ที่เราจะเขียนเรื่องได้ดี ขั้นตอนการเขียนเรื่องตามจินตนาการก็หนึ่งก็คือลำดับเรื่องราวและเหตุการณ์ให้ต่อเนื่องกันนะคะ อันดับที่สอง ก็คือ นักเรียนจะต้องเขียนประโยคเว้นวรรคแล้วก็อ่านง่าย ตัวหนังสือจะต้องสะอาดด้วยอ่านง่ายด้วยนะคะ ลายมือก็ควรที่จะให้สวยงามเนาะ ลายมือควรที่จะสวยงาม บางคนบอกลายมือหนูไม่สวยค่ะทำยังไงคะ ขอให้อ่านง่ายและสะอาด นะคะ อันนี้ก็และก็ต้องเขียนสะกดตัวการันต่างๆนะคะ สะกดให้ถูกต้องนะ ลักษณะโครงสร้างเรื่องจากจินตนาการก็คือมีการนำเรื่องก่อน นำเรื่องก็เหมือนเราเกริ่นนำนะคะว่าเรื่องที่เราจะพูดที่จะเขียนนั้นกล่าวความเป็นมาของเรื่องก่อนว่า บอกว่าตัวละครสถานที่หรือเวลานั้นน่ะมันอยู่ที่ไหนก็เกริ่นเรื่องก่อนนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อที่เรื่องที่เราจะเล่าเราจะกล่าวถึงเรื่องอะไรนะคะ ก็คือมีการนำเรื่องก่อน อันดับที่สองมีการลำดับเหตุการณ์ในเรื่อง ลำดับเหตุการณ์ในเรื่องจะช่วยให้เรื่องราวของเราเป็นไง ไม่วกไปวนมานั่นเองนะคะ แล้วก็ นอกจากไม่วกไปวนมาแล้ว นักเรียนจะต้องทำยังไง เขียนเรื่องเป็นไงคะ แสดงปม นะคะลำดับเหตุการณ์แล้ว แสดงปมปัญหาของเรื่องเหมือนในภาพที่ครูนำมาให้ดู ชยานี้ปมของเรื่องคืออะไร ปมก็คือปัญหามันใช่ไหมคะ ตอนนี้ปมของเรื่องคืออะไรคะ ปัญหาโลกร้อนจริงไหมตอนนี้ ร้อนไหมคะ ปมของเรื่องมันคือปัญหาของมันคืออะไรคะจากในภาพ ขยะการทิ้งขยะ ใช่ไหมคะ ลงในแม่น้ำลำคลอง มันก็จะถ้าเขาไม่มาช่วยกันเก็บมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะตรงนี้เราเรียกว่าเป็นปมปัญหานะคะ ต่อไปเมื่อเราแสดงปมปัญหาของเรื่องแล้ว แสดงการคลี่คลายหรือการแก้ปมปัญหาของเรื่อง ตอนนี้เมื่อมันมีปัญหาการทิ้งขยะเรี่ยราดแล้ว มีการทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองแล้ว แนวทางการแก้ทำยังไงคะ ทำง่าย ทำยังไงปมบรรทัด ฮะ ต้องทำยังไงนะ ต้ เป็นยังไงคะจากภาพมีการช่วยกันเก็บ ขยะนั่นเองนะคะเมื่อมีการ แสดงการคลี่คลายหรือแก้ปมปัญหาของเรื่องแล้ว อันดับที่ 5 ก็คืออาจให้ข้อเตือนใจหรือคติท้ายเรื่องก็ได้ สมมติหนูเขียนเรื่องนี้หนูควรจะให้ข้อคิดแก่ผู้อ่านยังไงคะ ให้ข้อคิดในเรื่องใดบ้าง เรื่องอะไร นะ ควรทิ้งขยะตรงไหน และก็ควรคัดแยกขยะไม่ควรทิ้งขยะลงตรงใน ที่สาธารณะหรือแม่น้ำลำคลองใช่ไหมคะการใช้ภาษาเราก็เป็นการเล่าเรื่องในอดีตหรือเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราจะเล่าแบบเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว เรามักจะใช้คำว่า อะไร กาลครั้งหนึ่งเคยเขียนแบบนี้ไหมคะ กาลครั้งหนึ่งนอกจากกาลครั้งหนึ่งแล้วเราใช้คำว่าอะไรได้อีกณวันหนึ่งเช้าวันหนึ่ง เย็นวันหนึ่งใช่ไหมคะอันนี้ถือว่าเป็นคำที่บ่งบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นอดีตแล้วที่ผ่านมาแล้วนะคะเราจะใช้ภาษาที่เป็นเรื่องเล่าในอดีตนั่นเองนะคะลักษณะภาษาแบบที่สองก็คือใช้บุพบทบ่งบอกเวลาสถานที่เช่นณเช้าวันหนึ่งนะคะหรือ เราอาจจะใช้คำบุพบทที่บ่งบอกเวลา นานมาแล้วเนาะหรือตั้งแต่ใช่ไหมคะตั้งแต่เช้าหรือว่าเมื่อก่อนอันนี้เราก็ถือว่าเป็น บุพบทที่บ่งบอกเวลาว่าเหตุการณ์นี้มันได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะสามก็คือเราจะใช้สรรพนามบุรุษที่สามบุรุษที่สาม นะคะก็คือ จะไม่ใช้สรรพนามแทน ตัวเองก็คือบุรุษที่หนึ่งใช่ไหมคะไม่แทน บุรุษที่สองนะคะเราจะใช้เป็นการกล่าวถึงเพราะว่าเราเป็นคนเล่าเราเป็นคนเขียนดังนั้นเราจะกล่าวถึงเขาใช่ไหมคะจะกล่าวถึงคนในเรื่องนี้เราเรียกว่าเป็นบุคคลที่สามเราเรียกว่าเป็นบุรุษที่สามเราก็จะบอกพวกเขา ใช่ไหมคะจะไม่บอกว่าเธอหรือว่าคุณแต่จะใช้คำว่าพวกเขาอันนี้ก็คือการใช้สรรพนามในการเขียนเรื่องนะคะและก็มีความเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็คล้อยตามแล้วก็มีความชัดมีความขัดแย้งนะคะบางครั้งก็เรื่องราวเรา เขียนเนี่ย เหตุผลเพราะอะไรนะคะเพราะมันเกิดเหตุตรงนี้เราก็เลยทำแบบนี้ผลเกิดมาอันนี้เรียกว่าการใช้นะคะเหตุผลนะคะการใช้ เรื่องราวก็จะคล้อยตามกันไปนะคะหรือบางครั้งมันก็จะ ขัดแย้งนะคะ ทีนี้ เมื่อนักเรียนได้รู้เทคนิคนะคะครูก็ ก็จะให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติลองช่วยกันระดมสมองช่วยกันคิดแต่งเรื่องตามจินตนาการจากภาพนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะให้แต่ละกลุ่มช่วยกันนะคะ มาส่งตัวแทนมานะคะ หยิบเรื่องนะคะ ที่ครูเตรียมให้คนละหนึ่งเรื่องนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนออกไปทำงานกลุ่มด้านนอกนะคะ เนื่องจากว่าห้องเรามีประชากรเยอะนะ มีจำนวนสมาชิกในห้องเรียนเยอะ เราจะใช้พื้นที่การทำงานกลุ่มด้านนอกห้องเรียนนะคะ ตอนนี้ขอตัวแทนนักเรียนจับกลุ่มกันแล้ว ส่งตัวแทนกลุ่มกลุ่มละ5คนนะคะ5คนแล้วส่งตัวแทนมารับใบงานที่คุณครูเลยค่ะ แยกย้ายลงมือเลย นะตอนนี้รายละเอียดของเรื่องมีอะไรใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไร อย่างไรและก็ ขอให้ใช้ตัวหนังสือที่มัน ขนาดโตพอสมควรนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นฉากภาพใหญ่ นะคะนักเรียนก็ ช่วยกันแต่งเรื่องก่อนตอนนี้เนาะ มองภาพแล้วก็ดูว่า รายละเอียดของเรื่องเป็นยังไง มีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และก็อย่างไร
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัตตวันเทพคำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเชอรีคำใจ
สวัสดีครับกระผมชื่อเด็กชายธนสวัสดิ์วชิรเมธครับ
สวัสดีครับ กระผมชื่อเด็กชายพานุวัฒน์ พิญโยยงครับ
สวัสดีครับกระผมชื่อเด็กชายณชมนเวียงกลางครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องที่แต่งด้วยจินตนาการของพวกเรา เรื่อง ขออภัยค่ะ โดยหัวข้อรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ในเรื่องมีดังนี้ค่ะ ณ เช้าวันหนึ่ง เดือนดาว หญิงสาวสุดน่ารักที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ หลังจากที่อยู่ต่างประเทศมานาน คุณแม่ของเดือนดาวก็พาเดือนดาวไปทำบุญที่วัดบุรพารัศมี เมื่อเดือนดาวถึงวัด เธอรู้สึกชื่นชอบมาก เนื่องจาก เมื่อสมัยเดือนดาวเด็กๆ เธอไม่เคยชอบไปวัดเลย แต่เพราะ ตาและยายชอบมาพาไปวัด จึงทำให้เดือนดาวรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มากขึ้น จึงทำให้การกลับมาของเดือนดาวครั้งนี้มีแต่ความสุขใจ ขอบคุณค่ะ